ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พบพ่อยายสิทธิ์แปดหลอดคือเก้านะคะ พี่น้องค่ะ เป็นจังใดแน่มีผู้ใดคิดฮอดน้องยูกิไหทองคำเนี่ยค่ะ ค่ะมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็สินำเรื่องเล่าวของบอสยูคนเก่งน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้อง มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องเล่าวที่น่าแบบตื่นเต้นในว่างสั้นพี่น้องค่ะ เห็นอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดค่ะพี่น้องคะบอกว่ายูกิไหทองคำมีงานแสดงภาพยนตร์ คู่กับพระเอกร้อยล้านพะนะพี่น้อง เฮ้ยยายสิเหรอรุ่นคือกันค่ะว่าพระเอกร้อยล้าน ที่อาจารย์ประจักษ์ชัยเว้านี่ คือไผค่ะพี่น้อง พี่น้องฮู้จักบ่ค่ะ ว่าพระเอกร้อยล้านที่บอสยูของเฮาสิได้ไปแสดงหนังร่วมเนี่ยแม่นไผคอมเมนต์มาบอกยายสิทธิ์ได้เด้อค่ะพี่น้องคะค่ะ นี่ก็คือเรื่องเล่าดีๆของ อ่ายูกิไหทองคำนะคะบอสยูของเรานะคะ พี่น้องคะค่ะบ่ว่าสิเป็น งาน ร้องงานล่ำ งานทุกอย่างค่ะ ตอนนี้คือบอกว่าฉุดไม่อยู่ปังมากสำหรับน้องยูกิของเฮาฉุดไม่อยู่จริง ๆ ค่ะพี่น้องค่ะแล้ว อ่าหลังจากนั้นนะคะ บ่แม่นเฉพาะว่ามีแค่งานภาพยนตร์งานหนังแค่นั้นนะคะ พี่น้องแล้วงานคู่ เนี่ยค่ะ วาย เค นะคะพี่น้องกันยังจะมีอีกนะคะ พี่น้องงานคู่ วาย เค ค่ะ ยังมีอีกสองงานค่ะ ปลายเดือนค่ะพี่น้องค่ะ แล้ว อี พี สาม อี พี สาม พี่น้องว่าสิมีบ่ รอลุ้นรอติดตามค่ะพี่น้องยายสิทธิ์ว่าสำหรับคู่ วาย เค มี อี พี สาม แน่นอนค่ะพี่น้อง เพราะว่า เอฟ ซี พี่น้องหลายคนฟินไปตามกะตามตามกันเลยค่ะสำหรับ อี พี ที่ผ่านมาค่ะ เป็นยังไงเนี่ยค่ะอ่าการง้อสาวน่ะ มันเป็นแบบ อะไรอย่างเขาเอิ้นโมเมนต์แบบใหม่ๆเลยเด้ค่ะพี่น้องซุมื้อนี้บ่ได้เอาดอกกุหลาบด้วยค่ะง้อสาวอ่ะเพิ่นเอาดอกบัวกันค่ะเห็นบ่ค่ะ ตะการทัศนะนะคะพี่น้องเพิ่นเอาดอกบัวง้อสาวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งใหม่ๆนะคะ พี่น้องคะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องยายสิถึงนำเรื่องเล่าวของน้องยูกิไหทองคำมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ เรื่องงานก็แน่นแล้วค่ะ งานร้องงานล่ำเฮารู้อยู่แล้วว่างานน้องนี่เต็มเดือนค่ะสำหรับเดือนกรกฎานี่ก็เต็มเดือน ค่ะพี่น้องบ่มีมือว่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วที่นี่ ไหนสิเป็นงานแบบนี่แหละค่ะพี่น้องงาน ภาพยนตร์อ่างานแบรนด์ งานทีวี ใน มื้อวันที่เท่าใดเนาะบัดนี้ กะ ไปถ่ายทำรายการตีสิบอีกค่ะ ค่ะแล้วที่น้องพี่น้องคะและก็มีอ่าเพจเพจหนึ่งเพิ่นได้เอาข่าวน้องมาลงคือกันค่ะพี่น้องก็เป็นความ ชมเชยและก็ ไอ้ ยกย่องชมเชยของน้องน้องยูกิของเฮานะคะเพิ่นบอกว่า อ่าลุคไหนก็ปังสวยเฉียบและน่ารักมากๆยูกิเพ็ญผกาที่ตอนนี้สังกัดไหทองคำ ถูกอัพลุคเป็นนักร้องหมอลำดาราอย่างเต็มตัวเพราะความสามารถล้น หุ่นทรงอัธยาศัยเยี่ยมเห็นบ่ค่ะบ่ว่าตั้งแต่ยายสิมาเว้าเด้แม่นผู้อื่นเพจอื่นเพิ่นก็ย่องคือกันค่ะเพิ่นก็เว้าความเดียวกันเลยค่ะพี่น้องว่าน้องยูกิเพิ่นเป็นจังซี่อีหลีค่ะ อ่างานแบบไหนก็เข้ามารัวๆค่ะเธอรับมือได้หมด ยืนยืนระยะตามรุ่นพี่ลำไยไหทองคำได้อย่างแน่นอนนะคะค่ะแล้วที่แน่ๆน้องยูกิไหทองคำไม่ว่างานพรีเซนเตอร์ของตัวเอง ในลุคไหนชุดไหนทั้งชุดหวานชุดไทย ชุดไทยบ้าน และ แม้จะเฉี่ยวเป็นสาวล็อกใส่ยีนยูกิก็ยังเอาอยู่ทุกลุค ทุกรอยยิ้มจริงๆค่ะพี่น้องนี่ เพจนี่เพิ่นก็ได้ออกมาชมเชยออกมาเว้าคือกันค่ะพี่น้องว่าน้องยูกิของเฮานี่ เพิ่นเอาอยู่ทุกลุคทุกทรงอีหลีค่ะพี่น้องแฮงแต่งตัวเป็นอ่าสาวเกาหลีแต่งตัวออกลุคแบบนั้นแฮงน่ารักแฮงค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะคือเฮาได้เว้าได้ว่าน้องยูกิไหทองคำของเฮาเก่งจริง ค่ะเก่งจริงแล้วก็เอาอยู่ทุกลุคทุกแบบจริงๆค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องคะแล้วงานนี้นะคะเฮาไปลุ้น ไปลุ้นว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นสิเปิดเผยเพิ่นสิออกมา อ่าไอ้บอกเข้าง่ายบ่ค่ะพี่น้องว่าพระเอกร้อยล้าน ที่บอสยูของเราได้ประกบคู่เป็นไผค่ะพี่น้อง ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องถือได้ว่ายูกิไหทองคำฉุดไม่อยู่แล้วก็เป็นปีทองของน้องมากๆค่ะพี่น้องบ่ว่าสิแสดงงานคู่ออกงานคู่กับไผ กะทำให้ เอฟ ซี พี่น้อง ฟินไปตามๆกันค่ะพี่น้องค่ะยิ่งคู่การทัศนะนี่ค่ะพี่น้อง คิดเยสิว่ามาแรง มาแรงแล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่น่าจับตามอง มากๆค่ะแล้ว เฮาผู้ที่ชื่นชอบ ไอ้ ไอ้คู่ วาย เค นี่นะคะพี่น้อง กะรอติดตามรอลุ้นว่า อี พี หน้าอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นสิจัดขึ้นในวันที่เท่าใด แต่ที่แน่ๆค่ะพี่น้อง คนที่ อ่าติดตามน้องยูกินะคะรอเลยค่ะพี่น้องค่ะมีแท้แน่นอนค่ะปลายเดือนประมาณช่วงปลายเดือนนี่ค่ะพี่น้องค่ะสิมีงานคู่กันอีกสองงาน รับรองค่ะอันนี้คือเกินออกมาแล้วแต่ว่าเป็นวันที่เท่าใดกะรอ รับชมรอถาเบิงว่าเพิ่นสิออกมาชี้แจงว่า อี พี สาม สิจัดขึ้นในวันที่เท่าใดค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องคะผู้ใดที่หักแพงน้องยูกิไหทองคำผู้ใดที่คิดฮอดอีหลากะ ฝาก พี่น้องทุกคนนะคะให้ติดตามค่อยลุ้นค่อยอ่าให้กำลังใจน้องยูกิไหทองคำไปนำกันค่ะพี่น้องค่อยสนับสนุนค่ะเป็นกำลังใจให้แล้วอีกอย่างหนึ่งยายสิทธิ์ก็อยากอ่า ฝากถึงน้องยูกินะคะเพราะว่างานหลายซะเหลือเกินนะคะพี่น้องค่ะฝากรักษาสุขภาพด้วยค่ะดูแลตัวเองด้วยค่ะฝากพ่อตุ้มแม่อุ้มดูแลลูกสาวดีๆนะคะอ่าที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดูแลลูกสาวให้ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะและช่วงนี้ยายสิทธิ์ก็ดีใจอยู่ค่ะตามที่ ติดตาม น้องยูกิมาโดนละค่ะบ่เห็นน้องว่าบ่สบาย อ่าบ่เห็นน้องว่าไปหันไปหาหมอหาหมอค่ะก็ดีใจนำนะคะขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็อ่าสรรหาความสนุกสนานออกมาให้พ่อแม่ เอฟ ซี คนที่ฮักแพงน้องยูกิได้เบิ่งได้เสพความสุขจากตรงนั้นนะคะขอเป็นกำลังใจให้น้องยูกิไหทองคำค่ะจากยายสิทธิ์แปดหลอดนะคะรักคุณยูค่ะ